สวัสดีครับผม วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบหก นะครับ ยี่สิบหก ธันวาคมจะปีใหม่แล้วแหละ ก็ ขอให้ทุกท่าน ร่ำๆรวยๆนะครับ แล้วก็โชคดีใน ปีใหม่ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ ตอนนี้ก็ยังเป็นปี ยี่สิบสี่ อยู่แต่ว่า ทุกทุกๆที่เขาอาจจะจัดงาน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ก็ขอให้มีความสุขนะครับ ทุกๆวันพุธนะครับ ฟุตบอล UCL ก็จะ ทางที่ช่องแอดมินก็จะนำเสนอไอ้ตารางคะแนนแล้วก็โปรแกรมต่างๆนานา ที่เกี่ยวกับ UCL ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สโมสรยุโรปที่จะเตะกันเอามาอัปเดตกันนะครับ UCL จะเตะกันอีกทีหนึ่งก็วันที่ ยี่สิบสอง มกราคมนะครับ เป็นปีหน้านะครับ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม มกราคม สองพันยี่สิบห้า นะครับ มาดูกันนะครับว่า ปีใหม่มาจะเปิด UCL ด้วยคู่ไหนบ้างนะครับสโมสรจากอังกฤษเลยครับแอสตันวิลล่านะครับไปเยือน เอ เอส โมนาโคเลยครับ เอ เอส โมนาโคเนี่ยรั้งอันดับที่ สิบหก ของตารางอยู่ครับ อยู่ในโซนเพย์ออฟอยู่ ส่วนแอสตันวิลล่านี่ยังอยู่ในโซนที่ว่าเข้ารอบอัตโนมัติอยู่ ยังอยู่ในระดับที่ ห้า นะครับอยู่ลำดับที่ หนึ่งถึงแปด นะครับ ก็จะเตะกันในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมนะครับ เวลา เที่ยงคืน สี่สิบห้า นะครับ ก็วันอังคารนะครับ กลับมาวันพุธก็เที่ยงคืน สี่สิบห้า ก็ระเบิดแข่งกันขึ้นนะครับ คู่ที่สองเวลาเดียวกันนะครับ วันเวลาเดียวกันอตาลันตานะครับ ทีมอันดับที่ สิบสาม ของตารางนะครับต้อนรับการมาเยือนของสตวมกราฟนะครับ เที่ยงคืน สี่สิบห้า เช่นกันนะครับ เลื่อนไปตอนตีสามครับทั้งหมดตีสามแอตเลติโกมาดริดนะครับ ทีมอันดับที่ สิบเอ็ด ของตาราง ต้อนรับการมาเยือนของห้างขายยาเลเวอร์คูเซนนะครับ แอตเลติโกมาดริดเนี่ยอยู่อยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ของตารางนะครับ อยู่ในโซนเพย์ออฟอยู่ แล้วก็ส่วนเลเวอร์คูเซนเนี่ยอยู่ในอันดับที่ สี่ ของตารางนะครับ ออยู่ในโซนที่เรียกว่าเข้ารอบอัตโนมัติอยู่เป็นทีมใหญ่นะว่างั้นเถอะ เบนฟิก้าจากโปรตุเกสนะครับ อันดับที่ สิบห้า ของตารางนะครับ จะต้อนรับการมาเยือนของบาร์เซโลนาครับ รองจ่าฝูงณขณะนี้นะครับ ตรงกับเวลาตีสามวันพุธที่ ยี่สิบสอง เช่นกันนะครับ แล้วก็เลสตาเบลเกตจากเบลเยียมครับ ทีมอันดับที่ สามสิบเอ็ด ของตาราง โอ้ในโซนตกชั้นเลยนะเนี่ย ต้อนรับการมาเยือนของ พี เอส วี ไฮโฮเฟนนะครับ อันดับที่ ยี่สิบสาม ของตารางครับ พี เอส วี ไฮโฮเฟนเนี่ยต้อง speed นิดนึงนะครับออยู่มิม เขาเรียกว่ามิมเมมิมเมที่ว่าจะหล่นไปในโซนตก โซนโซนตกรอบว่างั้นนะครับ คู่ต่อไปนะครับ ลิเวอร์พูลนะครับ ทีมจ่าฝูงของตารางครับ อันดับที่หนึ่งนะครับต้อนรับการมาเยือนของลิวนะครับของฝรั่งเศสทีมอันดับที่แปดนะครับของตาราง ก็อยู่ในโซนที่ว่าเข้ารอบอัตโนมัติอยู่นะครับลิวนะครับ ตีสามเช่นกันนะครับ คู่ต่อไปนะครับคลับบรูซทีมอันดับที่สิบเก้านะครับที่สิบเก้าของตารางนะครับ ยังอยู่ในโซนเพย์ออฟนะครับเนี่ยต้อนรับการมาเยือนของยูเว่เช่นกันนะครับอันดับที่สิบสี่ของตารางนะครับเวลาตีสามวัน พุธที่ยี่สิบสองเช่นกันนะครับ บาติสลาวาเนี่ยไม่น่าจะมีลุ้นอะไรนะฮะอันดับที่สามสิบห้าของตารางต้อนรับการมาเยือนของทีมม้าขาวสตุกการ์ดอันดับที่ยี่สิบหกของตารางสตุกการ์ดนี่ยังมีลุ้นนะครับยังมีลุ้นที่จะเข้าโซนเพย์ออฟอยู่นะครับเหลือสองแมตช์นะครับ โบโลญญานะครับทีมอันดับที่สามสิบสามของตารางโอ้ไม่เอาละมั้งโบโลญญาเนี่ย ต้อนรับการมาเยือนของดอร์ทมุนด์ทีมอันดับที่เก้าของตารางที่กำลังขับเคี่ยวที่จะเข้าสู่ เขาเรียกว่าอะไรเข้าสู่รอบอัตโนมัติอยู่กันหนึ่งถึงแปดเขาจะเอาอัตโนมัตินะครับตีสามเช่นกันนะครับข้ามมาวันอาทิตย์นะครับ อาร์ บี ไลป์ซิกทีมอันดับที่สามสิบสี่ของตารางนะครับต้อนรับการมาเยือนของ สปอร์ติ้งลิสบอนทีมอันดับที่สิบเจ็ดของตารางนะครับ ก็ สปอร์ติ้งลิสบอนตั้งแต่รูเบนอาโมริมย้าย ย้ายไปเป็นโค้ชที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็ลูดมหาราชเลยนะครับเนี่ย จากอยู่ในโซนที่ว่าเข้ารอบอัตโนมัติก็หล่นมาในโซนเพย์ออฟ เผลอๆจะตกรอบไปด้วยซ้ำไปนะครับสปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ยครับมีอยู่สิบแต้มนะครับอยู่อันดับที่สิบเจ็ดของตารางแต่ก็ยังอยู่ในโซนเพย์ออฟอยู่นั่นแหละ ชัคตาโดเนตนะครับอันดับที่ยี่สิบเจ็ดของตารางต้อนรับการมาเยือนของแบรดนะครับ แบรดจากฝรั่งเศสเนี่ยก็อยู่อยู่ในโซนที่ว่า อันดับที่เจ็ดเนี่ยจะเข้ารอบอัตโนมัตินะครับหากรักษาโมเมนตัมนี้ไว้ตี ดีๆนะครับผมโอ้ขออภัยพูดหลุดหลุดไป ก็วันพฤหัสที่ยี่สิบสามนะครับ เวลาเที่ยงคืนสี่สิบห้านะครับตรงกับวันอาทิตย์ คู่ต่อไปนะครับสปาร์ตาปาร์คนะครับทีมอันดับที่ยี่สิบแปดของตาราง ต้อนรับการมาเยือนของอินเตอร์มิลานทีมอันดับหกของตารางนะครับ ตีสามเช่นกัน เฟเยโนร์ดนะครับทีมอันดับที่สิบแปดของตารางต้อนรับการมาเยือนของบาเยิร์นมิวนิกนะโอ้บาเยิร์นมิวนิกเนี่ยต้อง ต้อง speed อีกนิดนึงนะครับเพื่อให้เข้ารอบ หนึ่งถึงแปด นะครับตีสามนะครับ อาร์เซนอลนะครับทีมอันดับที่สามของตารางต้อนรับการมาเยือนของไดนาโมซาเกรบนะครับทีมอันดับที่ยี่สิบสี่ของตารางนะครับ คู่ต่อไปนะครับ เอซีมิลานนะครับทีมอันดับที่สิบสองของตารางต้อนรับการมาเยือนของคิโรนาทีมอันดับที่ สามสิบของตารางแม่คิโรนาเนี่ยแพ้ลิเวอร์พูลมาในล่าสุดนะครับ ต่อไปนะครับปารีสแซงต์แชร์กแมงทีมอันดับที่ยี่สิบห้าของตารางต้อนรับการมาเยือนของแมนซีนะครับ ทีมอันดับที่ยี่สิบสองของตารางแมนซีเนี่ย ไปต่อได้หรือไม่อ่าตีสามมีคำตอบนะครับตามด้วยเรอัลมาดริดนะทีมอันดับที่ยี่สิบของตารางต้อนรับการมาเยือนของ อาร์ บี ซาลบวกจาก ออสเตรียนะครับน่าจะไม่เอาแล้ว อาร์ บี ซาลบวกนี่ ว่ามีสามแต้มเองนะครับตามด้วยเซลติกนะครับที่อันดับที่ยี่สิบเอ็ดของตาราง ต้อนรับการมาเยือนของยังส์บอยนะครับเป็นคู่สุดท้ายนะครับอ่ะ ตามนี้เลยนะครับโปรแกรมการแข่งขันส่วนตารางการแข่งขันก็ อัปเดตทางด้านซ้ายมือนะครับ หนึ่งถึงแปด เข้ารอบอัตโนมัติมีลิเวอร์พูลบาร์เซโลนาอาร์เซนอลเลเวอร์คูเซนแอสตันวิลล่า อินเตอร์มิลานแล้วก็แบรดแล้วก็ลิวนะครับนี่ถึงหนึ่งถึงแปดถ้ายังคงเงี้ยไว้ก็เข้ารอบนะครับลิเวอร์พูลนะเข้ารอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละแต่ว่าต้องรักษาที่ว่าเป็นทีมที่ว่า ทีมยืนว่างั้นแหละเพื่อที่จะให้โซนสีเหลืองเนี่ย เพย์ออฟกันมาแล้วมาเจอ หนึ่งถึงแปด นะครับ เก้าถึงยี่สิบสี่ เนี่ยเพย์ออฟนะครับ โดยที่ เก้าถึงสิบหก เนี่ยจะเป็นตัวยืนแล้วก็ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่ เนี่ยจับฉลากมาใครจะไปเจอ เก้าถึงสิบหก ก็ว่ากันไปนะครับ ยี่สิบห้าถึงสามสิบหก ตกรอบนะครับตกรอบว่ากันฤดูกาลหน้านะครับเหลืออีกแค่สองแมตช์นะครับอ่านแมตช์ที่เจ็ดเนี่ยก็นั่นแหละครับวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม คิกออฟกันนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ ก็พอสมควรแล้วแหละก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงเช่นเดิมนะครับสวัสดีครับ